ใครที่กำลังเตรียมทำ reading ของ IELTS อยู่นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำแบบ multiple choice นะครับ เอกสารนะครับสามารถโหลดได้ใน description box เลยนะครับ เตรียมปากกาเตรียมสมุดแล้วเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยครับ
วันนี้เรามาดูข้อสอบแบบแรกกันเลยนะครับ คือแบบ multiple choice นะครับที่เป็น reading เพราะว่า ข้อสอบ IELTS เนี่ยข้อสอบ IELTS reading เนี่ยมันมีหลากหลายแบบมากเลยนะครับ มีรวมแล้วเนี่ยประมาณ 11 แบบนะครับ แต่ละครั้งที่เราไปสอบเนี่ยเราก็จะเจอนะครับแนวข้อสอบที่ไม่เหมือนกันนะครับ ที่เขาจะเลือกเอามาให้สอบแต่ละรอบใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมเลือก multiple choice นะครับที่เป็น one answer มา เพราะว่ามันเป็นรูปแบบข้อสอบที่ยังไงก็ตามต้องออกอยู่แล้วนะครับ รูปแบบ multiple choice เนี่ยเป็นอะไรที่ยังไงก็ออก ดังนั้นเราจะได้รู้จักกันนะครับว่า IELTS reading เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ถ้าเราดู ข้อสอบนะครับ สิ่งที่ IELTS เขาจะให้เรานะครับ คือว่านะครับเขาจะให้เราเห็น นะครับคำถาม ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูคำถามนะครับคำถามเนี่ยข้อ1นะครับ เขาบอกว่า in paragraph 1 นะครับ ใน paragraph ที่ 1 เนี่ย the writer suggests that companies could consider นะครับ แสดงว่าเขาถามเรื่องเกี่ยวกับ paragraph 1 ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถขึ้นไปดู paragraph 1 ได้เลยนะครับ ว่าใน paragraph แรกเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ แล้วเราขึ้นมาดูกัน นะครับ เรามาถึง paragraph 1 แล้วเขาบอกว่า the general assumption is that older workers are paid more นะครับ in spite of rather than because of their productivity นะครับ เราสามารถอ่านไปพร้อมกันได้เลยนะครับ That might partly explain why when employers are under pressure to cut costs, they persuade a 55-year-old to take early retirement, take away seniority-based pay scales, and older workers may become a much more attractive employment proposition นะครับ เราอ่านแค่ครึ่งหนึ่งก่อน ครึ่งหนึ่งของย่อหน้าก่อน ดูซิว่าจากตรงครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย เราเข้าใจใช่ไหมครับว่าความหมายแต่ละอย่างมันแปลว่าอะไรใช่ไหม เราก็ย้อนกลับไปดูคำถาม นะครับ คำถามเนี่ยนะครับ choice เขาให้มาเขาบอกว่าข้อ A abolishing pay schemes that are based on age นะครับ คือ abolish นะครับ แปลว่าการนะครับ การล้มเลิกใช่ไหมครับ หรือ synonym ของมันก็คือคำว่า put an end to ใช่ไหมครับหรืออีกคำหนึ่งนะครับที่จะอาจจะยากขึ้นมาหน่อยนะครับ คือ obliterate นะครับคำนี้นะครับแปลว่าล้มเลิกนะครับavoiding pay that is based on piece rates คือเลี่ยงที่จะจ่ายนะครับที่เป็นงานงานไปนะครับ increasing pay for older workers เขาก็ไม่ได้พูดถึงการเพิ่มเงินนี่ใช่ไหม equipping older workers with new skills นะครับเขาไม่ได้พูดถึงเรื่อง skill เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถตัดได้เลยนะครับ ข้อนี้นะครับ เราอ่านมาครึ่งหนึ่งเราไม่ได้เห็นเลยด้วยซ้ำว่าเขาพูดถึง skill ใช่ไหมครับ เขาพูดถึงเรื่อง pay ดังนั้นถ้าเราย้อนกลับไปนะครับคำตอบมันอยู่ตรงนี้ครับ Take away seniority based pay scales and older workers may become a much more attractive employment proposition. ทำไมผมถึงรู้ว่าคำตอบมันอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมเจอคำว่า may ครับ may มันแปลว่าอาจจะใช่ไหมครับ มันเป็นการตั้งสมมติฐาน ดังนั้นเนี่ยมันตอบโจทย์ในโจทย์ของเราที่บอกเขาถามว่า คนเขียนเนี่ยเขา suggest อะไรนะครับ การที่เรา suggest อะไรเนี่ย มันแปลว่าการเราตั้งสมมติฐานนะครับว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นถ้าเธอทำแบบนี้นะครับ ดังนั้นคำตอบมันอยู่ตรงนี้ แล้วเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า take away seniority based pay scales นะครับ คือถ้าเรายกเลิกนะครับ การจ่ายการขั้นเงินเดือนที่มันขึ้นกับอาวุโสเนี่ย คนพนักงานที่มีอายุเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ attractive มากขึ้นก็ได้ ถูกไหมครับ ดังนั้นข้อนี้เราได้คำตอบแล้วครับ มันคือคำว่า abolish นะครับ คือข้อ A นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่ผมย้ำตลอดเลยนะครับว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยไม่อยากให้นักเรียนเนี่ยไปมัวคิดแค่ว่าเราจะสแกน เราจะ skim เราจะใช้เทคนิคอะไรที่เราเรียนมานะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ อันดับหนึ่งของ reading เลยนะครับ คือ vocabulary ครับ สุดท้ายเราไป skim มา เราไปสแกนมา เราเห็นคำตอบก็จริง ถ้าเราไม่รู้ว่า abolish กับ avoid แปลว่าอะไรนะครับ เราก็ตอบไม่ได้อยู่ดี ถูกไหมครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ abolish เพราะว่าคำว่า take away มันคือ synonym ของคำว่า abolish ใช่ไหมครับ ตรงนี้ นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อที่ 2 บ้างนะครับ โจทย์ที่ 2 เขาถามเลยนะครับว่า Skill team is an example of a company which นะครับ เราเห็นคำว่า skill team ใช่ไหมครับ เราก็ต้องไปหาคำว่า skill team ที่อยู่ใน reading ของเรานะครับ ย้อนกลับขึ้นไป อ่ะ skill team ผมเห็นแล้วอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ นะครับ เขาเขียนว่า skill team which re-employed any of the early retired who wanted to go working up to the age of 60 นะครับ skill team comma which แปลว่าหลัง which เนี่ยมันกำลังมาขยายแล้วว่า skill team คืออะไรใช่ไหมครับ skill team ซึ่งนะครับจ้างนะครับคนที่retire คนที่เกษียณไปก่อนอายุนะครับ ให้กลับมาทำงานจนถึงอายุ 60 นะครับ An employee who joined นะครับ skill team นะครับ เราเห็น skill team อีกครั้งนะครับ at the age of 55 on a 5-year contract would work for 58% of his time นะครับ คนที่อายุ 55 เนี่ย แล้วกลับมาทำงานในสัญญา 5 ปีสุดท้ายเนี่ย เขาจะทำงานแค่ 58%ของเวลาทั้งหมดนะครับ over the full period for 88% of his last IBM salary นะครับ เพื่อแลกกับเงินเดือน 88%ของเงินเดือนเก่าของเขานะครับ ที่ IBM นะครับ IBM ก็คือชื่อบริษัทนะครับ The company offered services to IBM, thus allowing it to retain access to some of the intellectual capital it could otherwise have lost นะครับ ทีนี้เนี่ยเราอ่านเข้าใจแหละนะครับ เขาบอกว่า company เนี่ยเขาจะ offer service ใช่ไหมครับ ให้ IBM นะครับ skill team เนี่ยมันจะ the company ที่เขาพูดถึงนะครับ ก็คือ skill team ถูกไหมครับ จะให้ service กับ IBM นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเขานะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็สามารถ retain access นะครับ retain นะครับ แปลว่า keep นะครับ to keep นะครับ ดังนั้นเขาก็ยังจะมีนะครับ เขาก็ยังสามารถเข้าถึงนะครับ ยังสามารถเก็บนะครับ some of the intellectual capital นะครับ intellectual capital ตรงนี้คือคำตอบนะครับเรามาดูกันก่อนว่า intellectual capital มันคืออะไรนะครับ capital นะครับ เราสามารถแปลได้ง่าย ๆนะครับ คือ resource นะครับ คือทรัพยากรนะครับอ่ะถ้าเราลองมาดูกันนะครับ capital นะครับ มันมีหลาย capital มากนะครับ capital ถ้า intellectual capital คนที่มี intellectual capital ก็คือคนที่มีทรัพยากรทางด้านความรู้เยอะ ก็คือคนที่เป็น expert นะครับ หรือเป็นคนที่ smart นะครับ capital คนที่มี economic capital เยอะนะครับ คนที่มีทรัพยากรทางด้านการเงินเยอะ แปลว่าเขาเป็นคนที่มีความ wealthy นะครับ ก็คือคนที่ร่ำรวยนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย keyword ของมันอยู่ที่คำว่า capital นะครับ เราย้อนกลับมาดูคำตอบเราบ้างนะครับ ข้อ 2 นะครับ เขาถามว่า Skill team is an example of a company which ข้อแรกเขาบอกว่า offers older workers increases in salary ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าเขาก็ยังเขียนเองนะครับว่าพนักงานที่อายุมากจะได้จ่าย 88%ใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อ A ไม่ใช่นะครับ เรามาดูข้อ B นะครับ เขาบอกว่า allows people to continue working for as long as they want นะครับมันก็ยังคลุมเครืออยู่นะครับ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้พูดถึงว่าอยากทำงานมากเท่าไหร่ก็ได้ สุดท้ายเขาก็ยังพูดอยู่นะครับว่าพนักงานจะต้องเกษียณตอนอายุ 60 ถูกไหมครับใน text ข้อ C เขาบอกว่าอะไร allows the expertise of older workers to be put to use นะครับ ดังนั้นคำตอบของมันคือข้อนี้นะครับ เพราะว่าตัวคำตอบมันคือคำว่า expertise ครับ expertise ตรงนี้นะครับ มันคือคำเดียวกันกับคำว่า intellectual capital นะครับ ถ้าเผื่อเรายังแปลคำว่า capital ไม่ออก อย่างน้อยเราก็สามารถพอจะเดาได้จากคำว่า intellectual ใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อนี้เลยต้องตอบข้อ C นะครับ เรามาดูข้อ 3 ต่อนะครับ เขาถามว่า according to the writer นะครับ bridge jobs นะครับ คืออะไรนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ เรานะครับก็ต้องอ่านคำตอบก่อนก็ได้นะครับ อ่ะอ่านคำตอบก่อนคำตอบเขาบอกว่า tend to attract people in middle salary ranges นะครับ มีแนวโน้มที่จะดึงดูดนะครับ คนที่มีรายได้ปานกลางนะครับ หรือนะครับข้อ B เขาบอกว่า are better paid than some full-time jobs นะครับ คือจ่ายดีกว่างานแบบเต็มเวลาอีกนะครับ หรือ C originated in the United States นะครับ มีจุดเริ่มต้นนะครับ มาจาก United States หรือประเทศอเมริกานะครับ ข้อ 4 appeal to distinct groups of older workers นะครับ ดึงดูดนะครับ appeal นะครับ attract เนี่ยเป็นคำเดียวกันนะครับ เป็น synonym กันนะครับ ดึงดูดนะครับ กลุ่มคนที่อายุมากนะครับ กลุ่มหนึ่งนะครับ distinct นะครับ มันแปลว่า specific นะครับอ่ะทีนี้เราไปดูคำตอบดีกว่า เราไปหาคำว่า bridge jobs กันใน text กันนะครับ ผมก็ไล่ตา ผมเห็นครั้งแรกเลยคำว่า bridge อยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราจะมาค่อยๆอ่านไปพร้อมๆกันนะครับอ่ะ bridge jobs นะครับ แล้วเขามี colon ใช่ไหมครับแปลว่าเขากำลังจะอธิบายแล้วว่า bridge jobs คืออะไรนะครับ part-time or temporary employment that creates a more gradual transition from full-time work to retirement นะครับอ๋อ bridge jobs เนี่ยก็คือ temporary นะครับ temporary หรือ part time นะครับ งาน part time หรืองานชั่วคราวนะครับ temporary นะครับ แปลว่าชั่วคราวนะครับ ตรงข้ามกับคำว่า permanent นะครับ ที่แปลว่าตลอดไปนะครับอ่ะทีนี้มันเป็นงาน part time หรืองานชั่วคราวนะครับ ที่สร้างมานะครับ ที่จะทำให้เกิด gradual transition นะครับ เกิดให้การเปลี่ยนผ่านช้าๆนะครับ จากงานเต็มเวลาไปสู่นะครับ การเกษียณนะครับ แล้วมาอ่านต่อนะครับ Studies have found that in the United States, nearly half of all men and women who had been in full-time jobs in middle age moved into such bridge jobs at the end of their working lives นะครับ เขาบอกว่างานวิจัยในประเทศอเมริกาเนี่ยนะครับเขาค้นพบนะครับว่าเกือบเกือบครึ่งเลยนะครับของผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยที่เคยทำงานเต็มเวลาในช่วงที่เขาอายุกลางคนนะครับ เขา move นะครับมาทำ bridge jobs เนี่ยแหละครับ คือเขาเหมือนกับเปลี่ยนผ่านนะครับ ใช้เวลาในการทำงานน้อยลงเรื่อยๆ น้อยลงเรื่อยๆ จนไปถึงตอนที่เขาเกษียณนะครับอ่ะทีนี้เราได้คำตอบหรือยัง ก็ยังไม่ค่อยได้นะครับ เพราะเรายังไม่เห็นว่ามันยังตอบตรงไหนในคำถามเรา เราก็อ่านต่อนะครับ เขาบอกว่า In general, it is the best paid and worst paid who carry on working นะครับ ในทั่วๆไปเนี่ย คนที่เขาทำงานกันเต็มจนไปถึง retirement เนี่ยนะครับ คือคนที่ได้เงินเดือนเยอะสุดกับคนที่ได้เงินน้อยสุดนะครับ There seem to be two very different types of bridge job holder นะครับ Those who continue working because นะครับ They have to นะครับ นี่เห็นไหมนี่คือเรากำลังจะได้คำตอบแล้วครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีนะครับ two different types, two very different types นะครับ มันมีคนสองแบบอะที่เขาจะทำ bridge jobs นะครับ ก็คือคนที่ those who continue working because they have to นะครับ คนที่ต้องทำงานเพราะว่าเขาต้องทำ ก็คือเขาได้เงินเดือนน้อยนั่นแหละ and those who continue working because they want to นะครับ แล้วก็คนนะครับที่ทำงานเพราะว่าเขาอยากทำจริงๆ even though they could afford to retire นะครับ ถึงแม้ว่าคนกลุ่มที่2เนี่ยเขาจะสามารถมีเงินพอนะครับที่จะเกษียณได้แล้วนะครับ แปลว่าเราได้คำตอบแล้วครับว่า bridge jobs นะครับคืออะไรครับ มันดึงดูดนะครับ คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแค่นั้นไอ้สองกลุ่มที่มันต่างกันมากๆที่เราดูกันไปเมื่อกี้ ดังนั้นข้อนี้เลยตอบว่า appeal to distinct groups of older workers นะครับ ซึ่งนะครับมันก็เป็นตัว confirm นะครับว่าถ้าเผื่อเราไม่รู้จักคำว่า distinct นะครับ เราก็จะเริ่มมีปัญหาแหละในการว่าเรามั่นใจหรือเปล่าว่าข้อนี้คือคำตอบนะครับ ดังนั้นอย่างที่บอกครับ vocabulary สำคัญมากนะครับ ข้อสุดท้ายครับเขาบอกว่า David Story study นะครับ found that นะครับการศึกษาของ David Story เนี่ยเขาค้นพบว่าอะไรนะครับ ข้อ A เขาบอกว่า people demand more from their work as they get older นะครับ คนเนี่ยต้องการมากขึ้นนะครับ เหมือนกับมีความต้องการมากขึ้น demand มากขึ้นจากงานในเมื่อเขาแบบแก่ขึ้นนะครับ Older people are good at running their own businesses นะครับ คนอายุมากเนี่ยเขาเก่งในการ run their own business นะครับ ในการเริ่มธุรกิจของเขานะครับในการจัดการธุรกิจในธุรกิจนั่นแหละนะครับ ข้อ 4 เขาบอกว่า an increasing number of old people are self-employed นะครับ คนแก่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เริ่มนะครับเป็นนายจ้างตัวเองแล้ว เป็นเจ้านายตัวเองนั่นแหละ self-employed นะครับ สุดท้ายครับ few young people have their own businesses นะครับ คนอายุน้อยเนี่ยไม่กี่คนเท่านั้นน่ะที่มีเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า David Story เขาค้นพบว่าอะไร อันดับแรกเราหาก่อน David Story อยู่ตรงไหนใน text ของเราอ่ะผมเจอแล้วนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้เองนะครับ A study by David Story of Warwick University นะครับ found that in Britain 70% of businesses started by people over 55 survived นะครับเขาค้นพบว่าอะไรเขาค้นพบว่า 55%ของธุรกิจเนี่ยที่เริ่มโดยคนที่มีอายุมากกว่า 50มากกว่า 55 เนี่ย 70%นะครับ survive นะครับ อยู่รอดไปต่อได้ compare with นะครับ เมื่อเอามาเทียบกับ an overall national average นะครับ of only 19% เมื่อเอามาเทียบกับนะครับตัวเลขนะครับของนะครับคนทั้งประเทศเนี่ยที่เริ่มธุรกิจเนี่ยที่ survive แค่ 19%นะครับ ดังนั้นข้อนี้เราได้คำตอบแล้วครับ เราย้อนกลับมานะครับ เราจำได้ไหมว่าข้อ B นะครับเขาบอกว่า older people are good at running their own businesses นะครับดังนั้นข้อนี้นะครับตอบข้อ B นะครับทีนี้เนี่ยนะครับการทำข้อสอบ multiple choice นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เรานะครับควรจะอ่านให้ละเอียดนะครับ เราถึงจะได้คำตอบ แต่มันไม่จำเป็นนะครับที่เราจะต้องอ่าน text ก่อนแล้วมาตอบนะครับ เราดูคำถามแล้วก็หาคำตอบตามที่สิ่งที่เขาถามจะดีกว่านะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับที่สุดคือ vocabulary นะครับ อย่าลืมนะครับเตรียมคำศัพท์ไปนะครับ เวลาสอบนะครับ แล้วก็ก่อนสอบเนี่ยถ้าเรายิ่งอ่านเยอะเท่าไหร่นะครับ เราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเผื่อไลค์ชอบนะครับ ฝากไลค์ฝาก subscribe นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ